แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิวสำหรับวิดีโอของ 2026 Toyota Hilux Rangga Double Cabin ในรูปแบบภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำ โดยมีครบทุกหัวข้อและเริ่มต้นตามที่คุณระบุไว้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เรามากับการรีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2026 กับ Toyota Hilux Rangga Double Cabin ที่ถูกพัฒนาให้มีความโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ ความแรงความปลอดภัยและความคุ้มค่าเริ่มกันที่ภายนอกของเจ้า Hilux Rangga Double Cabin รุ่นนี้มากับรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบหกเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ DRL แบบคมชัดล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลายใหม่เพิ่มความดุดันตัวถังมีความสูงโปร่งพร้อมกันชนหน้าหลังดีไซน์เฉพาะตัว ที่สำคัญคือมีให้เลือกหลายสีทั้งสีเทาด้านสีขาวมุกสีดำเมทัลลิกและสีแดงสปอร์ตทำให้ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายหรูในคันเดียวกัน ส่วนภายในห้องโดยสารของรุ่น Double Cab ถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานทั้งครอบครัวและธุรกิจ มีพื้นที่นั่งกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า หน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แอร์อัตโนมัติแยกโซนช่องชาร์จ USB ครบทุกตำแหน่งทั้งหมดนี้ให้ความรู้สึกพรีเมียมในแบบที่ไม่เคยเจอในรถกระบะมาก่อน ด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Rangga 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายสำหรับการลุยเส้นทางวิบากทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองหรือเส้นทางทุรกันดารมั่นใจยิ่งขึ้น ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ด้านหลังแบบแหนบซ้อนช่วยให้การขับนุ่มนวลแต่ยังรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเยี่ยม ส่วนการเก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าทำได้ดีเกินความคาดหมาย สำหรับระบบความปลอดภัย Hilux Rangga Double Cabin 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า และระบบอ่านป้ายจราจร นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาเซ็นเซอร์ หน้าหลัง และระบบควบคุมการทรงตัวทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารอุ่นใจตลอดเส้นทาง สิ่งที่ทำให้ Toyota Hilux Rangga โดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่งคือการออกแบบที่ผสานความแกร่งกับความหรูได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารที่เงียบและสบายสมกับรถระดับ SUV เทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งการเชื่อมต่อและความปลอดภัย รวมถึงการรองรับการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานพาณิชย์หรือการท่องเที่ยว นอกจากนี้โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องการประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 12-13 กิโลเมตร ลิตรถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ ด้านราคานั้น Toyota Hilux Rangga Double Cabin 2026 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ 299,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และอุปกรณ์ครบครัน โดยมีรุ่นรองลงมาเริ่มต้นที่ประมาณ 999,000 บาททำให้มีตัวเลือกให้กับผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม โดยสรุปแล้ว Toyota Hilux Rangga Double Cabin 2026 คือรถกระบะที่รวมความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว เหมาะกับทั้งผู้ที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวัน และผู้ที่ต้องการสมรรถนะในการลุยแบบจริงจัง พร้อมเทคโนโลยีและความปลอดภัยในระดับสูงสุด หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกด้านในปี 2026 นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายและแท็กสำหรับอัปโหลดลง YouTube ด้วย